โชคดีที่ผมได้ทราบข่าวโครงการ2ล้อเพื่อน้องของขวัญเพื่อโลกเนี่ยในเว็บไซต์ครับ จักรยานคันนี้เนี่ยเป็นจักรยานที่ผม ซื้อครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้ขี่จักรยานมาน่าจะเกือบ 30 ปีเลยฮะ แล้วพอกระแสการปั่นจักรยานมันฮิตขึ้นมา ผมก็ รู้สึกคิดถึงการขี่จักรยาน ก็เลยถอยเจ้าคันนี้มาเป็นคันแรกในรอบ ผมว่าน่าจะมีเกิน 25 ปีฮะ แล้วก็ไปไหนมาไหนกับมัน พกไปทุกที่ฮะ ดูจากสภาพมีการล้มลุกคลุกคลาน ได้ปั่นในงานสำคัญ ปั่นเคียงข้างบุคคลสำคัญของชาติมาหลายครั้งนะฮะ จนได้ทราบว่ามีโครงการนี้เกิดขึ้น ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า ผมอยากจะมอบมันให้กับเด็กคนไหนสักคน ให้จักรยานคันนี้ได้ดูแลเด็กคนนั้น พาเด็กคนนั้นไปโรงเรียน พาเด็กคนนั้นไปซื้ออะไรให้พ่อแม่กินนะฮะ แล้วก็พาเด็กคนนั้น ไปสู่อนาคตที่ดี ผมจึงทำสัญลักษณ์เอาไว้ฮะ เผื่อว่าสักวันหนึ่งเวลาผมไปตามต่างจังหวัด แล้วผมเห็นเด็กสักคนขี่จักรยานที่มีผ้าสีเขียวนี่พันไว้ผมจะจำได้ว่ามันเป็นจักรยานของผม แล้วผมก็จะแอบสะกดรอยตามเด็กคนนั้นว่าเด็กคนนั้นปั่นจักรยานนี้ไปไหน ถ้าผมว่าไปในที่อโคจรหรือที่ที่ไม่ควรแล้วก็ผมจะตามไปตบกระบาลเด็กคนนั้นแล้วก็เอาจักรยานผมคืนทันที เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ได้คันนี้ไปห้ามแกะอันนี้ออก ผมจะเฝ้าดูคุณครับ